มีอาการปวดที่บริเวณข้อเท้าเนี่ยเราจะจัดการกับอาการปวดอย่างนี้ยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องอาการปวดที่ข้อเท้ากันดีกว่านะครับ
ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ
อาการปวดข้อเท้าเนี่ยจริงๆเกิดได้จากหลายสาเหตุมากบางคนก็อาจจะมีมาจากอุบัติเหตุเช่นข้อเท้าพลิกก็ได้หรือว่ามีโรคประจำตัวที่ทำให้ข้อมันกัด ผิดรูปขึ้นมาแล้วมีการอักเสบมีการบวมขึ้นมาจริงๆวันนี้ผมจะมาสอนก็จะสอนรักษาได้ทุกอันเลยนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยจะแบ่งเฟสเนาะเฟสหมายถึงช่วงแรกของอาการปวดข้อเท้ากับช่วงหลังของอาการปวดข้อเท้านะครับทีนี้เรามาดู anatomy ข้อเท้าก่อน ข้อเท้านะสีเหลืองเนี่ยที่เราเห็นอันนี้คือเท้าข้างขวาดูออกไหมครับเท้าข้างขวาดูยังไงให้ดูกระดูกต้นต้นขาเนี่ยนะไม่ใช่กระดูกต้นขากระดูกหน้าแข้งนะอันนี้คือกระดูกหน้าแข้งอันนี้คือกระดูกข้างหน้าแข้งกระดูกหน้าแข้งจะอยู่ข้างในนะครับกระดูกด้านข้างอยู่ข้างนอกดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็คือจะเป็นข้างขวาดูนิ้วโป้งก็ได้นิ้วโป้งเท้าจะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมนิ้วโป้งจะอยู่ข้างในก็จะเป็นขาขวาทีนี้มาดูที่บริเวณเอ็นทางด้านนอกกันนะครับส่วนใหญ่คนก็จะปวดข้างนอกครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อเท้าเนี่ยมันจะเชื่อมหากันเราสามารถมาดูตัวนี้ได้ตัวนี้มีเอ็นเนาะ ตัวนี้ไม่มีเอ็นนะเราจะเห็นว่าข้อเท้าเนี่ยมันจะลิงก์หากันในข้อนี้แล้วใต้ข้อเท้าเนี่ยจะมีกระดูกฝ่าเท้าอยู่มันจะเหมือนกระดูกมือเลยนะกระดูกมือก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อืม ลักษณะจะคล้ายกันเห็นไหม แต่ว่าพอเราวิวัฒนาการมามันเลยใหญ่เท้ามันใหญ่แต่ว่ามือมันจะเล็กลงเพราะว่าเอาไปใช้ในการทำ movement ที่แบบ fine movement คือ movement ที่มันเล็กละเอียดเช่นการหยิบอาหารกินอะไรแบบนี้แต่เท้าไม่ใช่นะครับทีนี้ลักษณะของเขาคือลงน้ำหนักเขาจะต้องรับน้ำหนักตัวเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสมมุติน้ำหนักร้อยโลข้างนี้ก็ห้าสิบโลข้างนี้ก็ห้าสิบโลต้อง balance กันแล้วช่วงที่สวิงนะช่วงที่ลงน้ำหนักลงไปเนี่ยมันรับค่อนข้างเยอะเลยนะครับดังนั้นคนที่มีอาการปวดข้อเท้านี่อาจจะเกิดจากผิวข้อพวกนี้มันเกิดการอักเสบก็ได้หรืออาจจะเป็นแค่เอ็นตรงนี้มันเกิดการฉีกขาดจากอุบัติเหตุก็ได้แต่พอมันเริ่มอักเสบเนี่ยช่วงที่อักเสบแน่นอนครับเราจะทำอย่างไรเราจะมาเช็คก่อนวิธีการนะ ว่าเรามีปัญหาที่ข้อเท้าไหมให้เราลองทำอย่างนี้นะครับ อ่ะดูนะครับเท้าก็ไม่สวยเลยนะยอมสละชีพเพื่อชาติมากอ่ะดูนะกระดกข้อเท้าขึ้นลงแบบนี้เนี่ยมันมีอาการปวดไหมโทษนะครับไม่ได้ไม่ได้นี่นะ ดูออกเนาะกระดกข้อเท้าขึ้นลงอาจจะดูใกล้ๆก็ได้ครับจะได้เห็น movement ของข้อเท้านะ ขึ้นลงแบบนี้ นะครับแล้วก็บิดเข้าอย่างนี้บิดออกอย่างนี้มีอาการปวดไหม นะครับทำตามผมเลยก็ได้ถีบปลายเท้าลงแล้วบิดขาลงข้างล่าง นะตะคริวขึ้นนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ถีบปลายเท้าลงแล้วบิดขาออกอย่างนี้ถีบปลายเท้าลงแล้วบิดข้อง นะครับ กระดกขึ้นบิดเข้าใน กระดกขึ้นบิดออกนอกแบบนี้ movement ของเขาจะมีแค่นี้ครับ กระดกขึ้นกระดกลงอ่ากระดกขึ้นบิดเข้าใน กระดกขึ้นบิดออกนอก ถีบลงบิดเข้าบิดเข้าใน ถีบลงบิดออกนอก ถ้าเราทำพวกนี้แล้วรู้สึกว่าขัดที่บริเวณไหน ให้เรา mark ไว้นะ เช่นโอ้ขัดตรงนี้ เจ็บด้านนอก เจ็บด้านใน อะไรแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อีกอันที่เขาทำได้ก็คือหมุนครับ หมุนข้อเท้าแบบนี้ นะครับ พวกนี้ก็จะทำให้ เห็นได้ว่าตำแหน่งไหนที่เท้าเรามีปัญหา โอเค ทีนี้ในกรณีที่ช่วงใหม่ๆ เรามาดูซิว่าขาเราบวมไหม เท้าเราบวมไหม บวมจะดูยังไงก็ดูจากข้อเท้านี่แหละครับ ว่า ตรงตาตุ่มนะฮะ ตรงนี้นี่คือข้อเท้าทั้งหมดเลย บวมหรือเปล่านะครับ จะเห็นเอ็นเนี่ยขึ้นมาชัดเจน ถ้ามันไม่บวมมันจะต้องเห็นเอ็นนะครับ สองข้างนี่ นี่ก็เห็นเอ็นขึ้นมา ไม่บวมเนาะ นี่ดูตาตุ่มด้านในสิ ด้านในมีมีข้อบวมไหม ถ้าเราเห็นตาตุ่มนี้ชัดก็ไม่น่าบวมเนาะ แต่บางคนเนี่ยไม่เห็นเลยนะ แบบนี้นะครับ หรือตาตุ่มทางด้านนอกต้องเห็นชัดเจน เห็นชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นตัวตาตุ่มนะฮะ ทางด้านในก็จะมีตัวทางด้านในแบบนี้ ตัวทางด้านนอกก็จะมีตัวเล็กแบบนี้ ก็จะเป็นกระดูกเล็กๆตรงนี้ใช่ไหมเล็กนิดเดียว แต่ว่า เวลาข้อเท้าพลิกอ่ะ มันจะไม่พลิกข้างใน ส่วนใหญ่มันจะพลิกข้างนอก แต่มันจะมาเจ็บข้างในเพราะว่าเวลาที่เท้าเราอ่ะ มันบิด มันกระดูกมันจะมาชนกันตรงนี้ อาจจะชนกันเพราะว่ามันหัก มันมามาสบกันรุนแรงอะนะ ซึ่งก็จะทำให้เกิดการบาดเจ็บข้อทั้งด้านในและด้านนอกร่วมกันได้ โอเคไหมครับ ทีนี้ช่วงที่มันอักเสบช่วงใหม่ๆเนี่ยแน่นอนก็คือเราประคบเย็นเลย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกผมแนะนำประคบเย็นถ้ามันมีการฉีกขาดของเอ็นนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้ฉีกขาดเยอะเราอาจจะลดการใช้งานก็พอ ลดการใช้งานเป็นหลักอยู่แล้ว จะต้องไม่ลงน้ำหนักนะครับ อาจจะใช้ไม้เท้าช่วยนะครับ หรือเวลานอนก็ต้องยกขาสูงนะครับ ยกขาสูงพวกนี้ แต่ถ้ามันผ่านไปนานแล้วล่ะ ล้มไปนานแล้ว อาการบวมมันก็ลดลงแล้ว แต่มันยังมีอาการเจ็บเวลาเดินรู้สึกขัด เรามาทำตามนี้กันนะครับ ทีนี้วิธีการให้เราลองทำตามนี้ อ่า เราเริ่มจากการที่เรามาเช็คที่บริเวณข้อเท้าก่อน ตำแหน่งที่มีอาการปวดเราอาจจะให้ใช้มือนะจับตรงนี้แล้วก็หมุน พวกนี้ โอเคไหม อย่างนี้นะครับ อันนี้วิธีที่หนึ่ง บางคนอาจจะมีเสียงดังกึกกักนี่เหมือนผมก็ได้ยินเสียงในข้อนะ แต่มันจะอาจจะเป็นเอ็นเสียดสีกับเอ็นก็ได้ เพราะว่าตรงข้อตรงนี้มันจะมีเอ็นที่อยู่หลังตรงนี้ เวลามันมันมันหลุดออกจากร่องอ่ะ มันจะมีเสียงดังกึกกึกกึกอย่างเงี้ย ดังนั้นใครที่เป็นพวกนี้เนี่ย จริงๆไม่เป็นไรนะครับ เราไม่ต้องไปแก้ไขอะไรเขา แต่ว่าเราก็พยายามบริหารให้กล้ามเนื้อรอบๆข้อเท้าเรามันแข็งแรง หรือว่าเอ็นรอบๆข้อมันดีขึ้น มันรับความรู้สึกได้ดีพวกนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ หมุน หมุนเข้าหมุนออก นะฮะ อันที่หนึ่งเนาะ อันที่สองนะครับ ให้เรานะครับ เอามือนะ บีบเข้าไปที่บริเวณ นี่เลย ไอ้กระดูกสองอันเนี่ย ดูออกไหม จับงี้แล้วก็บีบ เนี่ยเอามือนะประกบแล้วก็บีบเข้าไปล็อกไว้ล็อกไว้นะครับล็อกเข้าไปปุ๊บ อ่าแล้วเราก็ยังไงครับกระดกขึ้นกระดกลงขึ้นลงนี้สิบครั้งเป็นหนึ่งเซต ฝึกนะครับฝึกไปด้วยนะอันที่สองหมุนข้อเท้าหมุนข้อเท้า หมุนหมุนกลับ จะดังกึกกักกึกกักเหมือนการจัดกระดูกที่บริเวณข้อเท้าเลยนะ แบบนี้เยี่ยมมากเลยนะฮะ นี่ มันก็จะทำให้ ข้อเท้าเราเนี่ยมี movement ที่มันกว้างขึ้นมันดีขึ้นนะครับมันหมุนได้เยอะขึ้นโอเคไหมครับ เสร็จแล้วเราอาจจะเช็คการเคลื่อนไหวของตัวข้อต่อที่บริเวณข้อเท้าได้โดยทำแบบนี้นะมาที่บริเวณ ผนังแบบนี้นะครับแล้วเรานะวัด ระยะห่างจากผนังออกมาจนถึงเนี่ยประมาณสักสิบเซนเนาะแล้วเราเอาขา วางตรงนี้นะแล้วก็ลองงอเข่านะครับให้เข่าไปชิดกับผนังถ้าใครทำได้ไม่มีปัญหาปกติแต่ถ้าใครทำแล้วส้นเท้ามันลอย ดูว่ารู้สึกว่ามันไม่ไปอ่ะรู้สึกว่ามันโอ้มันแข็งแสดงว่าข้อเท้าเรามีปัญหา ดังนั้นวิธีการจัดการกับอาการนี้คือให้เรามาที่โต๊ะหรือมาที่เตียงนะครับแล้วก็นะครับใช้ขาเราวางลงไปแล้วก็เอามือเราเนี่ยแหละกดลงไปที่บริเวณหน้าขาแบบนี้แล้วก็ทิ้งน้ำหนักตัวลงไป แบบนี้ แล้วก็ผ่อน ดูใหม่นะเอามือทำมือแบบนี้นะครับอุ้งมือจับลงไปแล้วก็ทิ้งน้ำหนักลงไปนะแบบนี้ อืม สิบครั้งเป็นหนึ่งเซต อ่า พอเราทำครบแล้วอย่าให้ครบเลยก็ได้เดี๋ยวทำให้ดู ปึ๊บ สิบครบนะครับเราก็ไปรีเช็คสิ มันดีขึ้นไหม ลองดูนะ ปุ๊บ อ่ามันวางประมาณนี้ ลง เออลงได้เยอะขึ้นอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเราก็ทำอยู่ประมาณสามเซต สามถึงห้าเซตนะเวลาทำเนาะกดลงไปอย่างนี้แล้วก็ข่มลงไปใช้น้ำหนักกดนะครับแล้วก็บริหารแบบนี้เรื่อยๆครับมันก็จะช่วยทำให้ อาการขัดที่บริเวณข้อเท้าเนี่ยมันดีขึ้นนะครับที่เหลือก็จะเป็นการออกกำลังกายข้อเท้าทั่วๆไปเลยอาจจะใช้ยางยืดเช่น อย่างนี้เลยฮะ ดูขานะ อ่าถีบปลายเท้าลง หรือจะเป็นการเขย่ง บน body weight ของตัวเองก็ได้น้ำหนักตัวของเราเองก็ได้นะครับแล้วก็ทางด้านข้างเนี่ยมันจะยากหน่อยเนาะด้านข้างบวกข้างๆ เราจะดึงเห็นไหมฮะออกแรงต้าน ดูออกไหม ดูออกเนาะ ดึงออกด้านข้างออกแรงสู้กัน อ่าโอเคนะครับนี้ดึงออกทางด้านนอกบ้างด้านนอกใครที่ปวดข้อเท้าด้านนอกเราต้องเน้นด้านท่านี้นะ อืม ผมก็ไม่ค่อยมีแรงนะจริงๆผมเคยข้อเท้าพลิกนะครับ เนี่ยก็คือเสี่ยงที่จะกลับมาปวดข้อเท้าก็ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปใช้งานหนักๆ แล้วก็บาดเจ็บได้ง่าย ดังนั้นต้องออกกำลังกาย นี่ดูสิ แรงไม่ค่อยมีนะนี่ control ไม่ค่อยได้เลยสาย นะครับ ใครที่ทำได้มันจะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวทำให้ดู อันนี้คือน้ำหนักแรงต้านมันน้อยไง อันนี้ผมดึงแรง แรงมันเยอะมันก็จะ control ยากนิดนึง แต่เวลาทำทำจริงๆอ่ะช้าๆนะครับ แบบนี้ เราไม่ต้องใส่แรงไปแต่แรก จริงๆ เริ่มต้นเราอาจจะแค่แค่แบบนี้ก็พอ โอเคไหม ประมาณนี้ ประมาณนี้สำหรับคนที่มีอาการปวดที่บริเวณข้อเท้า หรือมีอาการ เจ็บที่บริเวณข้อเท้าเวลาเดิน
ก็อยากจะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราอย่างเสมอมานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจคอนเทนต์ดีๆมีสาระใช้ในการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันแบบนี้ท่านสามารถติดตามพวกเราได้ในทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือทาง TikTok นะครับโดยพิมพ์ชื่อว่าบัณฑิตกายภาพส่วน YouTube Channel ท่านสามารถพิมพ์ค้นหาในชื่อว่าบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับส่วนท่านที่ใช้ ไลน์ นะครับก็สามารถจะติดตามพวกเราได้ทาง ไลน์ Woom นะครับโดยพิมพ์หาคำว่าแอทบัณฑิตฟิสิโอนะครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ